อาหารสำหรับสาววัยทองควรทานอะไรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ หมอแชมป์ผิวสวยอมตะนะคะ วันนี้หมอก็จะมาแชร์ความรู้ค่ะ ที่หลายคนอาจจะไม่เคยรู้เรื่องนี้นะคะ ก่อนไปฟังคำตอบกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอได้ทำวิดีโอให้ความรู้อีกกลับไปค่ะ อันแรกเลยค่ะ นั่นก็คือของที่ไม่หวานนั่นเองนะคะ เพราะสาววัยทองหลายคนนะคะ ชอบติดของหวาน อาจจะติดน้ำหวาน โค้กน้ำอัดลม ชากาแฟเป็นประจำ หรือบางคนติดชานมไข่มุก ตัดออกให้หมดเลยนะคะ และรวมไปถึงผลไม้รสหวานด้วยค่ะ บางคนไม่ใช่สายน้ำหวาน แต่เป็นสายผลไม้หวานค่ะ ชอบกินทุเรียน มังคุด ละมุดลำไย ลิ้นจี่ แอปเปิ้ล โหปอกไว้เต็มตู้เย็นไปหมดเลย แล้วก็ทานเป็นประจำ ทราบไหมคะว่าในผลไม้เหล่านี้มีน้ำตาลฟรุกโตสอยู่ด้วย เรากำลังเติมน้ำตาลของเราโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ ถ้าเติมน้ำตาลเข้าไปมากๆ สาววัยทองทั้งหลายจะเผาผลาญไม่ดีอยู่แล้ว เราก็จะอ้วนง่ายขึ้นนะคะ และอันที่2ค่ะนั่นคือโปรตีนค่ะ สาวๆหลายคนเนี่ยอาจจะละเลยในการกินโปรตีนไปค่ะ ไปเน้นผักซะเยอะมากกว่า สุดท้ายทำให้เราขาดโปรตีนนะคะ เพราะพอเราวัยทองค่ะ ผิวเราก็จะแห้งอยู่แล้ว ผมเราก็จะหงอกเร็วแล้วก็ร่วงง่ายมากๆนะคะ หมอแนะนำเลยค่ะว่าต้องทานโปรตีนให้เพียงพอ อย่างน้อยวันละ 1 กรัมต่อ 1 น้ำหนักตัวของเรานะคะ เช่นหนัก 50 กิโลกรัมก็ทานโปรตีนอย่างน้อย 50 กรัมนะคะ แบ่งง่ายๆก็คือ 50% มาจากโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์ค่ะ และ 50% มาจากนมต่างๆ ที่เป็นนมจากธัญพืชนะคะ แนะนำเลยค่ะจะเป็นนมถั่วเหลือง นมถั่วลันเตา หรือนมจากวอลนัท ก็ได้นะคะ และโปรตีนที่มาจากเนื้อสัตว์อีก 50% นะคะ ก็เป็นจากโปรตีนจากพวกไก่หรือปลาหรือหมูนะคะ ให้หลีกเลี่ยงอาหารประเภทเนื้อวัวนะคะ อันนี้ไม่แนะนำให้ทานเลยค่ะ และอันที่3ก็ค่ะ ให้ทานประเภทวิตามินค่ะ วิตามินถือว่าเป็นอาหารที่สำคัญอันนึงเลยสำหรับร่างกายนะคะสำหรับสาววัยทองเนี่ยแนะนำเลยค่ะว่าให้ทานวิตามินซี สังกะสี วิตามิน D3 และแคลเซียมนะคะ ทาน4ตัวนี้เนี่ยก็ครอบคลุมกับร่างกายเราแล้วค่ะ ถ้าใครมีความเสี่ยงเรื่องของน้ำหนักตัว ความอ้วน เบาหวาน ไขมัน ความดัน แนะนำให้ทาน fish oil เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะครอบคลุมสำหรับสาววัยทองมากเลยค่ะ และสุดท้ายข้อที่4นะคะ นั่นคือการดื่มน้ำและการนอนหลับที่พักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ อันนี้เป็นปัจจัยร่วมที่สำคัญมากๆเลยค่ะ ที่ช่วยทำให้เราสาววัยทอง ผิวสวยสุขภาพดี และก็ดูอ่อนเยาว์แล้วก็ดูเด็กลงด้วยนะคะ ใครที่ฟังวิดีโอคลิปนี้แล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์ช่วยคอมเมนต์กลับมาหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอได้ทำวิดีโอให้ความรู้อีกกลับไปค่ะ